สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ
อย่านะ อย่านะไม้อยู่ในมือนะ ไม้อยู่โอเคยำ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  อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น อย่าเล่นมันสิครบ อย่าเล่นอย่าเล่น ไปไหมไปไหมแอน ไปไหม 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 ไปสิเลย ไปไหนไปไหน นอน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 เออ นอนนอนนอนเบาง่ายเบาง่าย เออ เล่นเดี๋ยวเล่นเล่นเล่น จาก5 นาที <laughs> เชื่องคักเชื่องแน่เนาะ นอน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  นอน นอนนอนอย่าดื้อ หมูน้อยคู่คุณ เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆเนาะ ตอนแรกกัน น้อยกว่าหมาอีก น่ารักนะ เคยเห็นไหมครับ เชื่อง ฟรี อ๋อในป่ากันเดี๋ยวนี้เนาะคุณเนาะดินแล่น คนนี่แข็งแข็ง
แมวมันย่านผม
นี่เหรอ
แมวมันย่าน
ยันหมา
มันบ่มาหาเลยเนี่ย มันนอน
นอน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 
เพิ่งเมื่อคืนก็ขึ้นไปแกะเอาถุงนมลูกค่อยเลย
บ่
โอ้โห
อยู่ก็คือที่นอนมาค่อยนะถึงจะกำหรือแมวดื้อนะ
แขนก็ลงของมันแล้ว
เออเห็นก็ลงเฮอะ
มีอยู่
แค่ก็ลงคือ
ก็เล่งก็ลงหมาเลยล่ะ
โอ้มันก็เพื่อน
เขียนสิแมวเบิ่ง
เพื่อนจับได้
เอาไปจับมัน ซื้อกลูมันก็ จับได้ก็แขนแกล้งซื้อมันแตงแตงแตงเอาโอ้แล้วความหลัง
Nope.
แมวสามตัวอยู่
Wow.
แมวเพ้อ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป ไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเออ อ่ะเล่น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  นี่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 นี
จับมันจับได้มันก็
่ เหยียบตีนเหยียบตีน เหยียบตีนข่อยอยู่ตีนเจ้าใหญ่ อ่ะ เหยียบตีนข่อยตีนเจ้าใหญ่
เจ็บและตีปาก
เล็บมาเล็บจิก เล็บจิกเล็บจิก ไอ้นั่น ไอ้นั่น โอ้ย เล่นไปทั่ว เล่นไปทั่วโอ้ยแอนแอนเอ้ยแอนแอนมาแอนแอน มีฮู้มีฮู้อีก
ถ่ายกู
ถ่ายไปลงยูทูบเบอร์
ที่นู่นแผลไม่ค่ะมันเซฟบอก
ฮะเอาแพ้ท่าเตะบอล ไอ้นั่นเตะบอลก็เป็นหมดเลยเนี่ย ไปไหนแล้วไปไหน โดดน้ำไหมโดดน้ำไหม โดดไหม โดดไหมอ๋อกินน้ำลงมากินน้ำนึกว่าจะโดด โดดไม่โดด โดดไม่โดด เขาไม่โดดนะครับเขาไม่โดด อันนี้เป็นที่นาของแอดเองนะครับ บ้านจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ดูอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับที่ไม่เคยเห็นเนาะ แอดก็ไม่เคยเห็นมาก่อน เนี่ย เขาชื่อแอนแอนนะครับแอนแอนน้องแอนแอน อย่าโอ้ จมูกดันดินเนาะ จมูกดันดินจมูกดันดินนะ ดินอ๋อเขาดันอย่างนี้ใช้จมูกดัน แต่ว่าจมูกเขาแข็งมากดันดู ดันนะมันจะไม่เหมือนหมู หมู อย่านะมีไม้นะ อย่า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  แอดมีไม้นะ ไม่ไม้นะฮะเป็นหญ้าต้นหญ้านะหญ้า ต้นหญ้า อิสราเอลนะฮะแอดมาปลูกไว้เนาะ เนี่ยบ่อนี้นะครับที่จะมากินกันนะครับ บ่อนี้นะฮะเลิกหญ้าขึ้นนะ แต่ปลาไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ต้องเลิกหญ้าขึ้นก่อนนะครับ แอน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 เร็ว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 แอนแอนโอ้ยมีนะมีปุ๊กปุ๊กอยู่นะครับโน่น ปลาบ้อนแล้วอยู่มุมนั้นปุ๊ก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 แล้วฮะ ก็จะมาดูถ่ายหมูให้ดูนะครับเพราะว่าพ่อบอกหมูฉลาดนะ ตามมาดูนะ นี่นะครับหมูป่าเอามาเลี้ยงไว้แบบบ้านๆนะฮะ แล้วก็โอ้ย ความน่ากลัวนะแต่ตอนนี้ยังไม่ไซส์ใหญ่นะไซส์ใหญ่ก็อยู่ประมาณ 3-4 เท่านะ100 กว่ากิโล200 กิโลก็มีนะแต่ว่าลุงบอก เมื่อกี้ก็จะเลี้ยงไว้นะ เรื่อยๆนะจนเขาโต ก็เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง นะ แอนแอนนะ แอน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 เอ้ย แอนแอน ไม่สนใจนะครับจะกินหอยอย่างเดียวแล้วนะหอยเนี่ยหอย ที่หานี่ไม่ได้หาอะไรนะหาหอยนั่นเจอแล้ว เจอหอยแล้วเจอหอยแล้ว เจอหอยแล้วเจอหอยแล้วนะ เจอหอยแล้วเจอหอยแล้ว ที่นี่คือค้นหานี่คือหาหอยนะ ดันไปทั่วดันดันโอ้โหจมูกเขานี่คือ แข็งแรงมากนะฮะ คือเราถ้าได้ยินเสียงก็นึกว่าวัวว่าควายนะ เสียงกระดิ่งนะ จะเจออะไรไหมเจออะไรไหม เจออะไรไหม เจอแน่ๆอะไรอยู่ในใต้หญ้า ไม่เจอ ไม่เจอนะไม่เจอ มดใหญ่มดใหญ่ มดใหญ่เลยครับมดใหญ่เลย โอเคครับผม ความน่ารักของน้องแอนแอนก็เดี๋ยวแอดไปลงคลิปนะครับผม ขอบคุณมากครับ